โอเคครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับพีเอ็มก็อยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับพีเอ็มก็จะมารีวิวตัวละครใหม่เพิ่มอีก สอง ตัว คือเจ้าฮิเอกับเจ้าซันจินะครับผม ซึ่งฮิเอนะครับก็จะมาจากเรื่องของคนเก่งฟ้าประทาน แล้วก็เจ้าซันจินะครับจะมาจากเรื่องของวันพีซซึ่งซันจินะครับน้องๆสามารถที่จะ อีโวได้จากตัวละครสี่ดาว ซึ่งจะใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับผม ส่วนเจ้าฮิเอนะครับน้องๆไม่สามารถที่จะ อีโวได้ น้องๆจะต้องสุ่มจากตัวละครห้าดาวเท่านั้นนะครับผม เอาเป็นว่า สอง ตัวนี้เขาจะเก่งหรือเปล่าแล้วก็ damage จะเป็นยังไงบ้างก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวแรกพีเอ็มจะเริ่มรีวิวจากเจ้าฮิเอนะครับผมจากคนเก่งฟ้าประทาน บอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้พีเอ็มไม่เคยดูแล้วก็พีเอ็มไม่รู้จักเจ้าฮิเอนะครับผมมาก่อน เอาเป็นว่าเจ้าฮิเอก็อ๋อเหมือนว่าเขาจะโจมตีพื้นนะครับผมก็เดี๋ยววางไว้อ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ว้าว เดี๋ยวนะครับผม เหมือนว่าถ้าเขานะครับน่าจะเป็นการอ่าน่าจะเป็นการปล่อยหมัดรัวๆนะครับผม โอเคก็ถือว่าอ่าสวยงามนะครับทุกคน และก็ damage เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็จะมีระยะเป็น สิบห้า speed ห้า วินาที ก็ถือว่าพื้นที่การโจมตีไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคน โอเคเอาเป็นว่าขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอัปเกรดหกร้อยบาท เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็ระยะกับ speed นะครับจะไม่เพิ่ม โอเค ขั้นต่อไปขั้นที่สอง หนึ่งพันสามร้อยบาท เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage เขาจะเป็น สามพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดแปดห้า แล้วก็ระยะกับ speed นะครับจะไม่เพิ่ม โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สาม เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับผม และก็ใช้เงินนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท เรียบร้อยครับ ตอนนี้ อู้ เดี๋ยว โอเค เหมือนว่าตอนนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนมาโจมตีแบบ เอ โอ อี Circle นะครับผม ว้าว เดี๋ยวนะครับทุกคน อุ้ย ถ้าโจมตีเขานะครับ เท่มาก อันนี้เท่จริง เท่จริงครับทุกคน แล้วก็เอาเป็นว่านะครับ damage ตอนนี้จะเป็น หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า นะครับผม แล้วก็ระยะจะเป็น สามสิบห้า speed ก็จะเท่าเดิมนะครับผม โอเค บอกเลยว่าพออัปเกรดนะครับมาเป็นขั้นที่สาม เจ้าฮิเอนะครับ ก็เริ่มที่จะเก่งมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage จะเป็น เก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดห้า นะครับผม แล้วก็จะมีระยะเป็น ห้าสิบห้า แล้วก็ speed นะครับจะไม่เพิ่มนะครับผม speed จะเป็น ห้า วิเท่าเดิม โอเค บอกเลยว่าพี่เอ็มค่อนข้างที่จะชอบนะครับ พี่เอ็มค่อนข้างที่จะชอบ skill เขามากนะครับทุกคน อืม ไม่รู้เพราะว่าอะไรนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นที่ห้า แต่เหมือนว่านะครับผม เหมือนว่าเขาจะโดนลดระยะนะครับ มาลบสิบ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ เป็น Darkness Dragon และก็ใช้เงินนะครับ สองพันห้าร้อย บาท เรียบร้อยครับ ตอนนี้ อ๋อ เหมือนว่าเขาจะโจมตีแบบ เอ โอ อี ทรงกลวยนะครับผม ว้าว เดี๋ยว น่าจะเป็นหมัดมังกรหรือเปล่าครับทุกคน ใช่ไหมครับ อู้ อ่า เดี๋ยวพี่เอ็มจะให้ฟังเสียงแบบใกล้ๆนะครับว่าเขาจะมีเสียงการโจมตีนะครับ เป็นยังไง โอเค แล้วก็ damage ตอนนี้นะครับ จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น สี่สิบห้า เวลาโจมตีจะเป็น ห้าจุดห้า วินาทีนะครับผม โอเค แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่หก เรียบร้อยครับ ตอนนี้เจ้าฮิเอนะครับ ซึ่งของเพมก็น่าจะเป็นเลเวล อ่า เลเวลแปดนะครับผม เขาจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ แล้วก็จะมีระยะนะครับเป็น สี่สิบห้า แล้วก็เวลาโจมตีจะเป็น ห้าจุดห้า วินาทีนะครับผม แล้วก็รูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบทรงกลวยหรือว่าจะเป็นแบบเส้นตรงนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่เอ็มจะลอง buff ดูนะครับว่าถ้าเจ้าฮิเอนะครับโดน buff เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ เจ้าฮิเอนะครับถ้าเขาโดน buff เขาจะมี damage อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดแปดห้า นะครับ โอเคสำหรับเจ้าฮิเอก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าซันจิ อ่า เดี๋ยวขอรบเจ้าฮิเอไปก่อนเลย แล้วก็จะวางเป็นเจ้าซันจินะครับผม เจ้าซันจิของ พี เอ็ม เรียบร้อยครับ อู้ อ๋อ เหมือนว่าซันจินะครับ เขาจะโจมตีแล้วก็ อ่า monster นะครับ จะติด burn ถือว่าดีมากนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครเลเวลหนึ่ง เขาจะมี damage อยู่ที่ แปดร้อย นะครับผม แล้วก็จะมีระยะเป็น สิบสี่ เวลาโจมตีจะเป็น สองจุดห้า วินาที โอเค แล้วก็ขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาท เรียบร้อยครับผม ตอนนี้นะครับผม damage จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็จะมีระยะนะครับเป็น สิบสี่ เวลาโจมตีก็เท่าเดิมนะครับผม โอเค แล้วก็ขั้นที่สอง สามพันห้าร้อย บาท อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage จะเป็น สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ระยะกับ speed ก็ไม่เพิ่มนะครับ อู้ แต่ว่าตอนนี้เจ้า อ่า ซันจินะครับ เขาก็จะเปลี่ยนท่าโจมตีไปแล้วนะครับทุกคน แต่ก็แต่ monster นะครับก็ยังติด burn เหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับเป็น Air Kick แล้วก็จะเพิ่มระยะนะครับมาเป็น สิบห้า แล้วก็จะบวก อ่า จะบวกเวลาโจมตีนะครับมา สองจุดห้า วินาที โอเค จัดไปเลย เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ damage จะเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับผม แล้วก็ระยะจะเป็น ยี่สิบเก้า เวลาโจมตีจะเป็น ห้า วินาที อุ้ย แต่ว่าตอนนี้ครับทุกคน เจ้าซันจินะครับ เขาจะโจมตีแบบรอบวงนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน คือเขาโจมตีรอบวงแล้วก็โจมตีติด burn นะครับผม ว้าว ถือว่าดีมากนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สี่ ใช้เงินอัปเกรดนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาท เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ระยะนะครับจะเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า speed ก็เท่าเดิมนะครับผม โอเค แล้วก็เหมือนว่าจะเปลี่ยนท่าโจมตีแหละครับ ใช่ไหม อ๋อ เหมือนว่าจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ แต่ว่าก็ยังโจมตีแบบรอบวงนะครับผม โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงินอัปเกรด สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เจ้าซันจิก็ max แล้วนะครับผม โอ้ ว้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน อ๋อ เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนท่าโจมตีอีกแล้วนะครับ โอ้ โอเค แล้วก็เจ้าซันจินะครับ ห้าดาว เมื่อเขาอัพเต็ม เขาจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะมีระยะนะครับ เป็น สามสิบสี่ แล้วก็จะมี speed นะครับ เป็น ห้า วินาที อ่า บอกเลยว่านะครับผม บอกเลยว่าเจ้าซันจิก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับทุกคน แต่ว่าเขาอาจจะใช้เงินเยอะนะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าเขานะครับ เป็นเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เขาจะมี damage อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มนะครับ จะลอง buff ดูว่าเจ้าซันจินะครับ ถ้าเขาได้ buff เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ เขาจะมี damage อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกสิบสาม นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เขาจะมี damage อยู่ที่ เก้าหมื่ มื่นสองพันสี่ร้อย นะครับผม โอเคสำหรับเจ้าซันจิกับเจ้าฮิเอนะครับก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผม เอาเป็นว่านะครับพี่เอ็มคิดว่าถ้าเป็นสองตัวนี้ครับ ถ้าเป็นสองตัวนี้นะครับพี่เอ็มขอเชียร์เป็นเจ้าซันจินะครับผมเพราะว่า อ่าเพราะว่าเขาสามารถโจมตีแบบรอบวงนะครับผม แล้วก็โจมตีติด burn นะครับบอกเลยว่า เป็นหนึ่งตัวที่เทพมากครับแล้วก็น่าจะเหมาะกับการไปลงเล่นนะครับใน Story Mode ส่วนใน Finish Mode นะครับอาจจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่า อ่าเพราะว่า damage เขานะครับก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่ว่าแต่ว่าระยะการโจมตีครับเขาไม่กว้างมากนะครับผม ก็เอาเป็นว่าก็อยู่ที่ว่าน้องคนไหนอยากจะปั้นก็สามารถเล่นได้ครับหรือว่าน้องคนไหนที่ไม่ต้องการจะปั้นก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม โอเคแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากน้องคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย